สมมติเราจะซื้อ e-learning set มาสักเซตหนึ่งเนี่ยเเราก็ทำงานกับ
ครับ
learning partner ของเรามาอย่างเต็มรูปแบบแล้วเรารู้แล้วเขามีหลักสูตรอะไรดีที่มันเหมาะที่มันสม
ครับ
คราวนี้เราต้องกลับมามองว่าเวลาที่เราจะ implement เนี่ยกลับไปมองว่า learning objective ขององค์กรของทีมงานของ individual เนี่ยเราต้องการให้เขาเรียนรู้อะไรอ่าตรงนั้นน่ะมันจะช่วยเริ่มตั้งต้นการสร้าง
ครับ
road map ของ learning ให้เรา เสร็จแล้วมันถึงจะไปลงว่าอ่าอันนี้เป็น mandatory คือไม่เรียนไม่ได้ แล้วที่เหลือจะเป็นตัวเสริมว่าเรียนเพื่อให้ดียิ่งขึ้น
อยากจะเรียนถามพี่ชูครับว่าใน challenge หนึ่งของพี่น้องชาว HR ที่เวลาซื้อ e-learning เข้าไปในองค์กรนะครับพี่ชูว่าเราก็จะแบ่งกลุ่มวิชาเป็น สอง กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่เป็น compulsory คือบังคับเขาเรียนนั่นแหละ จะเรียนในเดือนหนึ่งสามเดือนในกี่วิชาดัง soft skill ดังต่อไปนี้นะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็น selective course ก็คือโอเค ถ้าคุณเรียน compulsory จบแล้วเธออยากสนใจ soft skill ตัวไหน เธอก็ไปเรียนเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้อยากจะเรียนปรึกษาพี่ชูครับว่าจะทำยังไงให้มันสามารถ
ค่ะ
success ได้ทั้งสองกลุ่มครับ
พี่อยากจะแนะนำพวกเราทุกคนน่ะนะคะว่า เวลาที่เราจะทำเรื่องของ แอล แอนด์ ดี เนี่ยให้ให้ให้เริ่มต้นกลับไปที่ purpose ของการทำก่อน สมมติเราจะซื้อ e-learning set มาสักเซตหนึ่งเนี่ยเเราก็ทำงานกับ
ครับ
learning partner ของเรามาอย่างเต็มรูปแบบแล้วเรารู้แล้วเขามีหลักสูตรอะไรดีที่มันเหมาะที่มันสม
ครับ
คราวนี้เราต้องกลับมามองว่าเวลาที่เราจะ implement เนี่ยกลับไปมองว่า learning objective ขององค์กรของทีมงานของ individual เนี่ยเราต้องการให้เขาเรียนรู้อะไรอ่าตรงนั้นน่ะมันจะช่วยเริ่มตั้งต้นการสร้าง
ครับ
road map ของ learning ให้เรา เสร็จแล้วมันถึงจะไปลงว่าอ่าอันนี้เป็น mandatory คือไม่เรียนไม่ได้ แล้วที่เหลือจะเป็นตัวเสริมว่าเรียนเพื่อให้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเข้าใจว่าเป้าหมายของ learning objective ของเรามีอะไรแล้วเนี่ย แล้วเราก็มี road map ที่เราสามารถจะมา grouping ในเชิงโครงสร้างได้ In at individual level เองเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะไปผูกกับ individual learning plan ของเขา ซึ่งพอมันเป็น individual learning plan แล้วเนี่ยตัวหลักสูตรต่างๆ ที่ระบบมันดูกระจัดกระจาย เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงเขาสนใจเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนข้อผูกมัด
ครับ ครับ
ว่ามันเป็น self commitment อ่าพี่ชูยกตัวอย่างอย่างเช่น ในองค์กรล่าสุดที่ชูอยู่เนี่ยเราเริ่มต้นจากว่า เราขอสร้าง IDP ให้ complete ในขณะที่อันนี้คือหน้าที่ของพนักงานและหัวหน้างาน
ครับ
เขาต้องไปช่วยกันคุยช่วยกัน explore ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการ
ครับ
ในฝั่ง HR เองเนี่ยหน้าที่ของเราคือ มองหาอุปกรณ์ มองหา learning partner มองหาสื่อการเรียน
ครับ
ที่จะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เสร็จแล้วเราเอาสองอันนี้มาประกบกัน
ครับ
พอเราได้ IDP มาปุ๊บเนี่ยทีมที่เป็น learning ของพี่เนี่ยเขาก็จะทำการเขาเรียกอะไรคะสังเคราะห์
ครับ ครับ
เริ่มมากรองแล้วว่า เอ้ย อะไรที่เป็น common อ่า ถ้าเป็น common ปุ๊บเรารู้แล้วว่าในแต่ละกลุ่มที่เป็น common เนี่ยนี่คือ mandatory ที่คุณต้องเรียน
ครับ
เพราะไม่งั้นองค์กรไปต่อไม่ได้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ
ครับ
bottom up exercise ขณะเดียวกันมันจะมี top down exercise ลงมาด้วยว่าจริง ๆ ปีนี้องค์กรต้องการขับเคลื่อนอะไร
ครับ
อ่า อันนี้ mandatory ยังไงต้องเรียน เสร็จแล้วมันก็จะมีส่วนที่เรียกว่าเป็น selective ซึ่ง selective ก็อาจจะเป็นมาสิ่งที่มาได้จาก conversation ว่าอ่ะแล้วอยู่อยากจะพัฒนาอะไรอ่าถูกไหมคะ ซึ่งตรงนี้แหละจะเป็นตัวช่วยที่เราสามารถที่จะหยิบจับหลักสูตรต่างๆ ที่เข้าไปได้ บางทีเขาอาจจะเขียนมาเป็นคำๆยังไม่รู้เลยจะเรียนหลักสูตรอะไรแต่อยากจะได้ skill แบบเนี้ย
ครับ
เราเองนี่แหละจะเป็นคนที่หยิบเอาหลักสูตรต่างๆ ใส่เข้าไป คราวนี้ถามว่าแล้วมันจะเป็นไปได้หรือมันจะเป็นไปไม่ได้เนี่ยพี่ชูว่าเราต้องช่วยอย่างใน real experience ที่พี่ทำเนี่ยก็คือพี่ก็จะบอกน้องๆว่า อย่าปล่อยให้พนักงานไป self serving เพราะมันไม่รอด
ครับ
เขาไม่รู้หรอกบางทีชื่อหัวข้อกับสิ่งที่เขาต้องการจะเรียนมันไม่เหมือน
ไม่ตรงกัน
มันไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นเราก็จะมีตัวช่วยก็คือเราก็กลับไปดูที่
ครับ
job ของเขา แล้วก็ไปดูว่า skill ที่เขาต้องการหรือเอ่อเขาเรียกอะไรคะ capability หรือ competency ที่เขาต้องการคืออะไร เสร็จแล้วก็กลับไปดูในอุปกรณ์ที่เรามีก็คือบรรดา learning ที่เรามีเนี่ย อันไหนที่มัน map ได้ แล้วเราทำเป็น catalog feed เข้าไปเลย
ครับ
feed เข้าไปเลย อันเนี้ยจะช่วยให้การเรียน ไม่ว่าจะเป็น mandatory หรือไม่ว่าจะเป็น
Selective course
selective course มันเกิดขึ้นจริง อาจจะลงลึกเข้าไปอีกว่าเออถ้าเกิดสมมุติว่าเรากลัวว่าเขาจะ selective จนกระทั่งแบบ learn by choice จนเพลิดเพลินเออไปเรียน
ครับ
a nice to learn ไม่ใช่ a need to learn
ครับ
เราอาจจะจัดเป็นกระบวนการที่เป็น frame เรามี competency อะไรที่เราต้องจับ
ครับ
เราก็เอาหลักสูตรที่มัน map กับ competency อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ที่เราจะช่วยให้ให้การเข้าไปเรียนแบบนี้เนี่ยมันได้ทั้ง mandatory แล้วก็มันได้ทั้งที่เป็นเรื่องของ
Selective course
selective course ด้วย
ครับ ก็ที่สรุปที่ได้ฟังจากพี่ชูนะครับ อันที่หนึ่งคือก่อนจะเลือกว่าจะเรียนอะไรเนี่ยกลับไปที่ learning objective ของเราก่อน
ใช่
แล้วก็ทำ learning objective นั้นนะให้กลายมาเป็น IDP
อืม
นะครับเนาะพอกลายเป็น IDP เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำเหมือนเป็น directory ให้เขา เพราะว่าเห็นด้วยกับพี่ชูเลยครับว่าบางครั้งเนี่ยเขา need skill เนี่ยแต่บางทีเขาไม่รู้ว่ามันจะต้องชื่อว่าอะไรหรอนะครับเพ่ราะว่า
ใช
vendor ก็มีหลากหลายรายใช่ไหมครับเนาะแล้วก็ ตัวนี้พอรู้ว่ามันเป็น ชื่ออะไรแล้วเนี่ยไปดูใน directory นะครับเนาะแล้วก็ engage ให้เขาได้ขึ้นไปเรียนรู้ ครับ
อืม ใช่ค่ะอืม
ครับ